ครับ ครับสภาพเดิมๆเลยครับเนี่ย นิสสัน ฟรอนเทียร์นะครับ ไอ้รุ่นนี้เป็นรุ่น TD 2700 นะครับ ไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย power นะครับเนี่ย แคปกว้างนะครับ นั่งสบายเลยครับ เดิมๆครับไม่ เคยเลย ครับดูข้างในเลยครับ ข้างในก็เดิมๆครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มายังไงก็อย่างนั้นเลยครับ กว้างครับข้างในกว้าง ครับ เปลี่ยนแต่ตัวไม้ครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์ตามวงรอบนะครับ สุดยอดครับคันนี้ ใช้งานดีครับ ช่วงล่างก็ เดิมๆครับคัสซี ดูสิครับคัสซี เดิมๆไม่เคยทำอะไรเลย เจ้าของเดียวนะครับมือเดียว